จังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน นี่พริกช่อนี่ โอ้ยกำลังงาม อะไรลูก ดูดิอะไรนี่ ปลูกในกระถาง งามหลาย สุกขาต้น มะเขือเทศสีแดงงามๆค่ะทุกคนคนนะ ในกระถางก็ดกดกงามเลยเก็บลงไป เคลียร์สวนค่ะทุกคน หนาวหนาวเป็นหนาวหนาวมันเหมือนกับหิมะจะตกนู่นนะเดี๋ยวจะได้ขุดตะไคร้ เข้าบ้านใส่กระถาง นี่ก็จะได้แบบตัดตัดตัดทิ้งนะคะ เก็บให้หมดเลย นู่นมะเขือเทศอีกนู่นนะ เหลืออีกเยอะเลยเนาะ นี่พริกไอโฟน อู้ไม่แดงแล้ว ได้สำนี้แหละ นี่ก็จะตัดทิ้ง นู่นมะเขือ ดูตะไคร้งามงามค่ะทุกคน ดูมะเขือ โอ้ลูกโตๆนู่นน่ะ ขึ้นสู่ยอดเสาไปนู่นเลยจ้ะ เสียดายเนาะ หนาวมาแล้วดู โอ้โห ดกขึ้นไปนู่นเลยค่ะนู่นนะ เก็บเลย โอ้ ลงไปแล้ว เดี๋ยวก็ได้ตัดทิ้งนะคะนู่นนะ เริ่มแห้งแล้ว เอามาติละลูกเออ ลูกมาน้ำเออมา ก็ยังเหลืออยู่น้อยนิด โอ้เสียดายเนาะ หนาวมาก่อนประสันนี้ดกเต็มเลยเด้อจ้ะนี่ หนาวมาก่อนนะลูกโอ้ยหดตัวยออยู่ ก็สิบ่ใหญ่แล้วล่ะ โอ้ย พริกก็เหลือเด้อค่ะเด้อนี่พุ่นนะ ถอนค่ะ ถอนเลยจ้า หนาวมาติดลบอยู่บ่ได้จ้ะตายเบิด นี่พริกจินดาพุ่นนะ พริกจินดาแดงแล้ว อืม โอ้ย ยังเหลือในอีกกระถางอีกเด้อจ้ะ หลายนึงพุ่นนะ โอ้พุ่นนะ ทุกคนจ้าโอ้ยมาซอยแน่พุ่นนะ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน เบิ่งดูจ้าดกปันใด <laughs> ดกโพดดกโพ จังสี่มันต้องถอน ถอนแล้วจ้าคุณนะราบเรียบ ทำความสะอาด เดี๋ยวหิมะลง นี่ก็จะเก็บเก็บ ใบก็เก็บจักหน่อยเนาะ โอ้ยเมื่อวานนี้ทำบางส่วนค่ะทุกคนหนาว โอ้ยหนาวหนาว เดี๋ยววันนี้มาเก็บต่อ โอ้ยยังแบบดีๆอยู่เลยเสียดายเนาะ ปีหน้าปลูกใหม่นะคะ ปีหน้าปลูกใหม่นี่ก็ดกดกนะ อันนี้พริกจินดานะคะ กำลังดกเลย กำลังเป็นดอกก็มีโอ้เสียดายแท้ลูก อันนี้พริกช่อนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องได้ถอน อันนี้เป็นพริกยอดสนเนาะเดี๋ยวสักหน่อยมันจะเหลืองนะคะเหมือนพริกขี้หนูขาวแล้วมันก็จะกลายเป็นสีส้ม นี่ก็เผ็ดเนาะ นี่พริกช่อนี่ โอ้ยกำลังงาม เดี๋ยวจะขุดเอาต้นดีกว่านะคะใส่กระถาง เอ่อคุณหญิงจะไม่เอาเข้าไปเยอะเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ในบ้านเยอะที่แบบจะได้รับแสงสว่างเนาะทุกคนก็จะรักษาไอ้อันนี้สามต้นนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามดูกำลังงามเลย ลิลลี่ โอ้ยไปเอาหนูเพื่อนบ้านมาอีกแล้วโอ้ยจะเป็นขยันเนาะหนูบ้านเจ้าของมาจับ เดี๋ยวบึง กระโดดมาเมื่อกี้เลยทุกคน กระโดดย่อยมาเมื่อกี้เนี่ย ไปเอาหนูเพื่อนบ้านมาอีกแล้วคุณน่ะ แม่นดีหลายเนาะ หนูเอามากินงอมๆอยู่มัน หักหลายจับหนู อืมโอ้ยอิ่มงอมๆแล้วของแซ่บ แย่แม่ปฏิบัติการขุดตะไคร้กัน ลุย <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีในสวนค่ะทุกคน จะลุยเก็บทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้นะคะมันรู้สึกจะแบบ มันไม่ได้หนาวแบบปกตินะคะมันหนาวแบบมันเหมือนกับความเย็นจากแบบเหมือนกับเราเปิดตู้แช่แข็งอ่ะมันวืบมาค่ะก็ตอนนี้ก็กลางวันก็อยู่ที่เก้าองศานะคะแต่ว่า ตอนกลางคืนนะคะสององศาเมื่อคืนนี้หนึ่งองศาเดี๋ยวจะติดลบแล้วต้องเอาออกให้หมดนะคะ จะทำความสะอาดตรงนี้ให้หมดเลยเพราะว่า หิมะตกมาก็ตายเรียบค่ะทุกคนแล้วก็มีในกระถางต้องยกเอาเข้าบ้านเนาะ ไปลุย ในกระถางอีกค่ะนู่นน่ะ นี่ก็ต้นพริกโอ้โห เอาไปไม่หมดหรอกเดี๋ยวเอาต้นนี้เข้าบ้านโอ้ แล้วก็นู่นต้นมะกรูดอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวเอาเข้าบ้านนู่นพริกก็อีกนู่น เยอะเลย โอ้โห อะไรลูก ดูดิอะไรเนี่ย มีหนูไหม มีหนูไหม เมาอะ ไปยกขึ้นดิ โอ้ มีหนูไหม หาหนูให้แม่ดิ มีหนูเปล่า ฮะมีหนูไหมเนี่ย หนูน้อยมีไหมฮะหนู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 ขุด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 เร็วขุดช่วยแม่เร็ว ขุดเร็ว Help mama มากมา Where's the mouse ฮะ Where's the mouse ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้าแม่จะถ่ายหนูอยู่ มานั่งให้กำลังใจ แล้ววิ่งไปไหนล่ะฮะ วิ่งไปไหนอ๋อจะไปขุดตรงนู้นเหรอ ขุดตรงนู้นให้แม่เหรอคะฮะ กวาดใบไม้ให้แม่สิเนี่ย กวาดใบไม้ให้มามีเยอะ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  เยอะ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  กวาดใบไม้ให้แม่ด้วย โอ้ยทำความสะอาดค่ะทุกคน นั่นนะเดี๋ยวเคลียร์เอาตะไคร้บางส่วนเดี๋ยวจะตัดตัดตัด แต่ว่าที่เหลือนะคะก็จะเอาใส่กระถาง เอาเข้าบ้านเนาะเต็มแล้วเดี๋ยวจะไปทิ้งตรงนู้นนะคะเป็นกองปุ๋ยหมักตรงนู้นเนาะ เห็นไหมดู บ่ายสามจะสี่โมงเย็นดูเหมือนบ้านเรานี่เหมือนจะหกโมงเย็นเนี่ยนะ ดู ดูกำลังใจ กำลังใจน้อยๆ แม่เอาเบาะมาให้จะหลับแล้วเหรอลูก คิดว่าปลูก นิดเดียวนะเนี่ยทุกคน ปลูกน้อยเดียวมาหลายแท้แบบนี้ <laughs> แห้งเก็บแห้งหลาย ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ <laughs> โอ้แต่ก่อนปลูกแบบสองร้อยต้นเลยนะอันนี้แค่ ยี่สิบกว่าต้นเองนะคะนี่ มันยัง <laughs> ได้ผลผลิตเยอะจังเลยโอ้ย หน่วยอ่อนๆแต่เสียดายเนี่ยเหลือ นี่เห็นไหมกำลังจะเป็นเม็ดนะทุกคน เสียดายเนาะ คือมันเพาะช้าเนาะถ้าเพาะเร็วกว่านี้มันก็จะ ก็ติดเม็ดเยอะเต็มเลย แค่นี้ก็ดกแล้ว แล้วก็หลังจากนี้นะคะทำความสะอาดแปลงเสร็จแล้วก็เอาใบไม้ที่ร่วงๆนั่นแหละมา ถมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวหิมะตกลงมามันก็ ปกคลุมแล้วก็เดี๋ยวมันก็ ค่อยๆย่อยสลายมัน ปกหน้าดินเอาไว้ เพราะว่ามันเย็น เดี๋ยว <laughs> นี่กำลังแดงเลย โอ้ย กำลังแดงก็มีพุ่นน่ะ ดกขนาดเลยนี่ ดกดีหายเนาะ พุ่นน่ะโอ้ย เป็นหน่วยอ่อนๆเต็มเลยค่ะ แต่เสียดาย หัวงามๆเลยค่ะ นี่ดู หัวใหญ่ๆเลย โอ้ย ได้ตะไคร้ ตะไคร้นี่สามหัว <laughs> อยู่ที่นี่นะคะ นี่ เขาตัดอย่างเงี้ยขายเนาะ สามหัวกับแปดสิบบาทนะคะ ทุกคน ปลูกง่ายๆนะคะ พอเวลาเรามีหัวแบบนี้เนาะ ไม่ว่าจะซื้ออยู่ร้านไทยหรือที่ไหนนะคะ พอตัดตัดแล้วก็ให้เหลือ ตรงหัวตรงก้านหน่อยๆ แช่น้ำไว้นะคะ สักประมาณห้าวันเนาะ แล้วก็พอรากขึ้นแล้วก็เราก็เอามาลงใส่กระถาง เพาะไว้ก่อนถ้ายังหนาวเนาะ แต่ถ้าอากาศร้อนเนาะเราก็เอามาลงดินได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็แตกกอแบบนี้เลย สวนตรงนี้ก็สะอาดแล้ว นี่จะเอาลงกระถาง ให้เหลือสักนิดๆ แล้วก็เอาลงกระถางเนาะ ผลผลิตดู พริกเก็บมาก็เริ่มแดง โอ้ยแดงงามเลยค่ะ ทุกคน จะแบ่งบางส่วนเอาไปตาก เอาไปตากแห้งเนาะ แบบนี้เนาะ กองหมดไง